สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูไมค์และน้องภูชิต สวัสดีครับน้องภูชิต สวัสดีครับ โดยวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะโค้ดดิ้งแบบ unplug ด้วยหุ่นยนต์นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เรามารู้จักความหมายของโค้ดดิ้งกับหุ่นยนต์กันก่อนดีกว่านะคะ ค่ะ เมื่อเราได้รู้ความหมายของโค้ดดิ้งกับหุ่นยนต์กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมารู้จักอุปกรณ์ของหุ่นยนต์กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง โดยหลักๆของส่วนอุปกรณ์ของหุ่นยนต์นะคะ จะมีด้วยกัน3ส่วนนะคะ ก็คือ1นะคะก็คือส่วนของหุ่นยนต์ค่ะ2นะคะก็คือจะเป็นนี่นะคะ เป็นบัตรคำสั่งนั่นเองค่ะนี่นะคะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นแผ่นการ์ดแผนที่นั่นเองค่ะ ก็จะเริ่มด้วยจากคำว่า start นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวต่อนะคะ แผ่นการ์ดของแผนที่ของเราค่ะ น้องภูชิต เมื่อกี้ครูไม้ได้บอกกันไปแล้วว่าส่วนอุปกรณ์ของหุ่นยนต์มีอะไรบ้าง ต่อไปครูไม้จะมาถามว่า นี่ส่วนแรกเขาเรียกว่าอะไรครับ
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์นั่นเองต่อไปนี่เป็นแผ่นๆหลายๆแผ่นเลยเขาเรียกว่าอะไรครับ
ว่าข้าง
บัตรคำสั่งใช่ถูกต้องครับ แล้วก็ต่อไปส่วนที่สาม
แผนที่
การ์ดแผนที่นั่นเองจะมีภาษาอังกฤษด้วยคำว่า start นะคะ ค่ะ และเมื่อน้องภูชิตนะคะ ได้รู้จักส่วนประกอบหลักนะคะ ทั้ง 3 ส่วนของหุ่นยนต์กันไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อจำกัดของน้องภูชิตนะคะ น้องภูชิตสามารถพูดเป็นคำๆสั้นๆนะคะ แต่น้องนะคะไม่สามารถอ่านเป็นข้อความหรือเรื่องราวยาวๆได้นะคะ และน้องนะคะในการสื่อสารก็คือน้องจะพูดไม่ค่อยชัดค่ะ แต่ในส่วนจุดเด่นของน้องนะคะ น้องสามารถรู้จักเป็นรูปภาพเป็นบัตรภาพนะคะ หรือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะครูไม้นะคะจึงนำกิจกรรมนะคะโค้ดดิ้งกับหุ่นยนต์มาให้น้องภูชิตได้เรียนรู้ค่ะ เพราะว่าน้องภูชิตนะคะมีความสนใจในเรื่องของการต่อบล็อกหรือเลโก้อยู่แล้วนะคะ โดยกิจกรรมนี้นะคะจึงมีความสนใจโดยการต่อรูปร่างนะคะให้เป็นหุ่นยนต์นะคะ ตามรูปภาพนะคะที่น้องอยากจะสร้างขึ้นมา โดยครูไม้นะคะอาจจะมีโจทย์นะคะ เพื่อให้น้องภูชิตนะคะ แก้ปัญหานะคะจากการแก้ปัญหาเขาก็จะแก้ปัญหาจากง่ายๆนะคะ ขึ้นไปสู่ระดับยากเพื่อให้น้องรู้จักการทำงานเป็นขั้นตอนมากขึ้นนั่นเองค่ะนะคะครูไม้และก็น้องภูชิตนะคะ ก็จะมาเริ่มทำกิจกรรมกันแล้วค่ะ โดยครูไม้นะคะจะสร้างโจทย์ให้น้องภูชิตนะคะ เป็นโจทย์ที่หนึ่งค่ะ ก็คือหุ่นยนต์นะคะจะต้องมาหาแมวให้ได้นะคะ โดยน้องหุ่นยนต์นะคะจะมีชื่อว่าอะไรคะครูชิต ชื่อน้องแมงมุมนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะน้องภูชิต เริ่มทำได้เลยนะคะ จากที่ครูไม้ได้สร้างโจทย์ให้น้องภูชิตนะคะก็จะเริ่มนำบัตรคำสั่งนะคะ คือน้องนะคะจะรู้จักในส่วนของโค้ดรูปภาพนะคะ เป็นบัตรภาพหรือสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็ได้ต่อบัตรคำสั่งเสร็จแล้วนะคะ ก็คือโค้ดของเรานะคะ และจะนำน้องหุ่นยนต์ก็คือน้องแมงมุมนะคะ เพื่อที่จะมา โอเคต่อไปยังไงครับ โอ้โห ตอนนี้นะคะ น้องหุ่นยนต์ก็คือน้องแมงมุมมาเจอน้องแมวแล้วนะคะ ถือว่าโจทย์แรกนะคะ น้องภูชิตนะคะได้ทำสำเร็จนะคะด้วยตนเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาพบกับโจทย์ที่2นะคะ โดยครูไม้นะคะจะเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมานะคะ ก็คือบัตรคำสั่งนะคะ ให้ยากขึ้นค่ะ โดยโจทย์นี้นะคะจะให้น้องแมงมุมนะคะ เดินมาหาน้องแมวด้วยการเปิดสีนะคะ โดยครูไม้จะให้เป็นใช้เป็นสีฟ้านะคะ ตามที่ครูกำหนดนะคะ ค่ะน้องภูชิตคะเราจะมาเริ่มต่อบัตรคำสั่งกันเลย ตอนนี้นะคะน้องก็ได้นำนะคะบัตรคำสั่งมาต่อนะคะ ก็คือโค้ดของเรานั่นเอง ตอนนี้ฟังก์ชันของเราเพิ่มขึ้นมาแล้ว เรามาดูกันนะคะว่าน้องแมงมุมจะมาถึงน้องแมวด้วยการเปิดแสงสีฟ้าได้หรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะน้องภูชิต เมื่อกี้เรามีแสงสีฟ้าเปิดขึ้นมานะคะ เมื่อมาเจอน้องแมวนะคะ โจทย์ที่2นะคะภูชิตก็ได้ทำสำเร็จไปอีกหนึ่งโจทย์นะคะ เก่งมากเลยครับ ภูชิตอยากเห็นแสงสีฟ้าให้มันอยู่นานๆไหม ครูไม้เพิ่มฟังก์ชันด้วยการใส่โค้ดครูไม้ให้ตัวเลขมาแล้ว เป็นเลขอะไรครับ เลข9ครูชิตลองใส่ บัตรคำสั่งไป ตอนนี้นะคะครูไม้ก็จะให้โจทย์เพิ่มขึ้นมาค่ะ คือน้องภูชิตนะคะ อยากเห็นแสงสีฟ้าให้นานขึ้น โดยครูไม้ก็จะนำตัวเลขนะคะมาใส่นะคะ เราจะมาดูค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้หุ่นยนต์อ่านโค้ดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องภูชิตดูแล้ว ว้าว ตอนนี้แสงสีฟ้านะคะ ก็เปิดค้างไว้นานเลยค่ะ ตอนนี้หายไปแล้ว แสงสีฟ้านี้นะคะจะเกิดขึ้นได้นานนะคะ เมื่อเรากำหนดตัวเลขนั่นเองค่ะ ว่ากำหนดตัวเลขนะคะ อยากจะให้นานหรือช้านะคะ เราอยากให้น้องนะคะใส่ได้หมดเลยนะคะ โดยครูไม้ก็จะกำหนดเป็นเลข 9 มา อยากให้น้องนะคะได้เห็นแสงสีฟ้ามากขึ้นค่ะ ค่ะ เราก็มาพบกับโจทย์ที่ 4 แล้วนะคะ ครูไม้นะคะก็จะให้น้องภูชิตนะคะให้หุ่นยนต์น้องแมงมุมหมุนรอบตัวเองนะคะ เพื่อที่จะหาที่นั่งแล้วมาเชียร์ฟุตบอล โดยการเชียร์ฟุตบอลนะคะ จะให้มีเสียงทั้งหมด 2 ครั้งครูไม้ก็จะเพิ่มฟังก์ชันมาให้น้องแล้วนะคะภูชิตจำโจทย์ได้ไหมเราจะให้น้องภูชิตเริ่มต่อโค้ดแล้วนะคะ โอเคเรามาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้แมงมุมกำลังอ่านโค้ดค่ะ เรียบร้อยปึ๊บเรามาดูกันเลยค่ะ ฟันเฟืองกำลังหมุนนะคะ พร้อมกับเสียงเชียร์ฟุตบอลสองครั้งค่ะ เก่งมากเลยค่ะภูชิตตอนนี้โจทย์ที่ 4 น้องก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ กิจกรรมนะคะที่น้องภูชิตได้ทำไปนะคะน้องภูชิตนะคะจะต้องได้รับการฝึกฝนนะคะ ก็คือจะมีฟังก์ชันหลาย ๆ ฟังก์ชันนะคะที่น้องต้องเรียนรู้ ก็คือเป็นบัตรคำสั่งนั่นเองค่ะ ก็คือบัตรคำสั่งนี้นะคะจะมีบัตรคำสั่งตั้งแต่เหตุการณ์ เหตุการณ์ก็คือจะเป็นเหตุการณ์ในรูปแบบของเสียง รูปแบบของแสง หรือรูปแบบของสัญลักษณ์ การรู้จักทิศทาง หรือรู้จักแม้กระทั่งตัวเลขนั่นเองค่ะ น้องนะคะก็จะต้องทำซ้ำๆ แต่ละโจทย์ที่ครูไม้ตั้งมานะคะ ตั้งแต่โจทย์แรกน้องก็จะต้องทำซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้องจะรู้ในโจทย์นั้นหรือความหมายของฟังก์ชันนะคะ แต่ละฟังก์ชัน และจะเพิ่มให้น้องนะคะความยากขึ้นเป็นโจทย์ที่ 1 เป็นโจทย์ที่ 2 แล้วก็ต่อเป็นโจทย์ที่ 3 จากตัวอย่างที่ครูไม้ได้ให้น้องทำไปนั่นเองค่ะ โดยครูไม้นะคะก็จะต้องกลับไปฝึกฝนให้น้องภูชิตนะคะ รู้จักแก้ปัญหาแล้วก็ทำงานอย่างเป็นระบบให้มากขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ครูไม้ก็จะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ยังไงก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.